ครับท่าน
โอ้ยตายสิ
ถ้างั้นรุ่นพี่จะส่งสัญญาณยังไงเหรอคะ
จำแคปซูลที่ผมกลืนได้ไหม ผมจะอาเจียนและทำลายทิ้ง
ถ้าสัญญาณขาดก็คือตอนนั้นเลย ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ห้ามเคลื่อนไหวจนกว่าจะได้สัญญาณจากผมเข้าใจแล้วใช่ไหม
แล้วถ้า รุ่นพี่ส่งสัญญาณไม่ได้ล่ะ
ไม่มีทางหรอก ไม่มีวัน
เป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ยนี่แกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮันเจียยก
ค่ะฉันมั่นใจค่ะ ค่ะ ช่วยส่งกำลังพลทั้งหมดมาเลยค่ะมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะให้ดิฉันช่วยอะไรดีคะ
ขอกุญแจเพนท์เฮาส์นี้เร็วค่ะ เร็วสิคะ
คือว่าเรื่องนี้ดิฉันต้องแจ้งผู้จัดการก่อนนะคะ
เร็วสิคะ
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิวและอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ